ต้นหางนกยูงฝรั่ง
อันนี้คือต้นหางนกยูงฝรั่งครับ อันนี้ก็เป็นหินครับ เป็นผาหินขึ้นไปเรื่อย อันนี้ก็เป็นผาครับ สวัสดีครับ พบกับมังกรออนทัวร์ TV วันนี้ก็เข้าป่าเหมือนเดิมครับ ก็จะพาไปปลูกป่าครับวันนี้ขึ้นบนยอดเขาปู่นู่นครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ปลูกป่าไปด้วย แล้วก็ ดูธรรมชาติไปด้วยครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ วันนี้เราก็จะขึ้นไปปลูกป่านะครับ ขึ้นไปบนยอดเขาปู่ ไปกับพระอาจารย์ ปลูกป่าไปด้วยครับ วันนี้
ไม่รู้ไงเพิ่งรู้
ก็มีทีมงานไม่เยอะครับ 4-5 คนครับ ก็ปลูกป่าขึ้นไปด้วย ขึ้นไปชมบนยอดเขาปู่ด้วยครับ เพราะว่าวันที่วันเข้าพรรษาไม่ได้ขึ้นไปกัน ฝนตกหนัก ก็มาปลูกวันพระวันนี้แทนครับ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปกันเลยครับ อันนี้คือต้นหางนกยูงฝรั่งครับ
ต่อไปก็จะเป็นเปลี่ยนจากเขาปู่เป็นเขาหางต้นหางนกยูง ปลูกไว้ตอนนี้ประมาณ400ต้น
โอ้ ปลูกไว้400ต้นแล้วครับ โอ้โหขึ้นมาปุ๊บ ผึ้งมาแล้วครับ เข้าป่าไม้สางแล้วครับ ก็จะมีขั้นบันได ขึ้นเรื่อยๆครับ
นี่ต้นมะขามป้อม
อันนี้ก็ต้นมะขามป้อมครับ ได้มาปลูกไว้แล้ว
นี่ต้นนี้ ต้นนี้ หลายต้น นี่ดู ในภาพ อันนี้ต้นประดู่
อันนี้ก็ประดู่ครับ
หินมันลุกน้ำเลย ขามเท่า
อันนี้ต้นมะขามเท่าครับ
อะไรก็ลำบาก
ต้องไปรุ่นไอ้เขาเลยที่ตรงนี้เข้าไปอะไร
ต้นที่สอง
อยู่ลำปางอ่ะ ที่เข้าไปไหมวัดอะไรวะวัดประชุมอีก
อันนี้ก็ เป็นหินครับเป็นผาหินขึ้นไปเรื่อย อากาศเย็นครับ ขึ้นมาบนนี้
พูดเดินไว้ใกล้กว่านี่ ใกล้กว่าใกล้กว่าหลาย
อันนี้จุดแรกครับ เอาไป พิชิตยอดเขาปู่ ไหว้พระเจดีย์ครับ เลยก็นี่ก็หน่วยปลูกป่าครับไม่ได้ทำลายป่าครับ ปลูกป่าครับ มากัน 4-5 คน ยังไม่ครึ่งทางเลยครับที่ขึ้นมานะครับ ยังเพิ่งจะตีนเขาอยู่เอง ยังเหลืออีกยาวไกลครับ
ดูเบิ้ง
อืม
อะไร ฮะ โห นี่มะขามป้อม
การ
นี่ไม้ชิงชันครับ
หลายต้น ปลูกพวงนัดหรอก เพราะว่าเป็นต้นเก่านี่
อันนี้ต้นอะไรนะครับ
ต้นหมากค้อ
ต้นมะขอ อ๋อนี่ได้บวชไว้
อาหารลิงอาหารกระรอก
ด้วย เป็นของอาหารลิงอาหารก็ลอกเลยครับต้นมะขอ มะขอป่าครับ นู่นนะครับ โอ้ ต้นใหญ่มากครับ
ตียังครึ่งทางเลยวะ
อันนี้ก็เป็นผาครับ สวยครับธรรมชาติ
มาหนานี่ใครอยู่มาหนาฮอนอยู่อาจารย์ ช่วงนี้มาหนาฮอนโอ้โห ยอดที่เราช่วงที่ทางอ่ะ
นี่หลวงพ่อทันใจนี่ หลวงพ่อทันใจ
หลวงพ่อทันใจครับ อยู่ตรงนี้ครับ
ไปทำพันแล้วฝาหินพังต้นพัดคนโดดก้อนมูเลย
อยู่หน้าผาเลยครับ
ทันใจวันใจอ่ะ
รอดนะ
ครับเราต้องรอดครับ <laughs> รอดไปด้วยกันรอดทุกคนครับ ไม่ใช่รอดแล้วรอดต้นไม้ครับ ระวังหัวนะครับระวังหัวฟ้าบ
เออหางยุงอ่ะ ปูร้อนแล้วกันต้องจะปู
นี่ก็ขึ้นมาบนสันอีกลูกหนึ่งลูกแรกครับ
นู่นมาขามป้อม
ก็จะเดิน
ตีมีดิ
ป่าลาบไป
ไอ้ปูตรงนี้
นิดนึง เป็นป่าไผ่ครับ ป่าคายป่าซาง โหยุงครับ
เฮ้ยเอามาต้นนึง ปลูก เนี่ยเป็นไง
อันนี้หางนกยุงต้นใหญ่ อันนี้หางนกยุงอันนี้ก็ ต้นใหญ่ครับนี่ครับ
พี่อะไร ต้นใหญ่
ต้นใหญ่แล้ว
พี่ได้ทดน้ำหนัก
เอานะปลูกได้เนี่ยนะถือเลขให้มันเย็นหน่อย ดินมันดำดีว่ะ
อันนี้ก็มะกอกนานะครับ
ขึ้นบนเขา
ขึ้นบนเขาครับมะกอกนา โอ้โหริบลิ่วเลยครับ
อันตราย
อันนี้ต้นปาริชาตินะครับ ปาริชาติ
อยู่ทางสวรรค์กับห้องปริชัด
อ๋ออย่างนี้ก็ เรียกว่าต้นปาริชัด ปาริชาติปาริชัด อันนี้ก็ถึงช่วงกลางเขาครับ ก็มีที่ จุดพัก หลบฝน หลบแดดถ้ามีแดด ก็จะเป็นจุดชมวิวกลางเขาครับตรงนี้ ก็จะมองเห็นข้างล่างครับ ที่นู่นแล้ว นั่นก็คือวัดวังไสทองนะครับ หมู่บ้านวังไสทอง อันนี้ก็จุดหอบนะครับเขาบอกว่าแหกแหกครับ จุดหอบ เหนื่อย อาจารย์ผา เดี๋ยวแล้วก็ จะได้ขึ้นไปต่อนี่นะครับ ทางก็ขึ้นไปเรื่อยอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ เจอ อีกองค์หนึ่งครับระหว่างทางองค์ที่สองครับ นี่ก็ธรรมชาติครับ เป็นผาย้อยลงมาครับ อันนี้ก็จุดพักอีกที่นึงครับ ก็ยังไม่ถึงยอดเขาครับจุดพักที่3
ช่วงเขาสร้างหน้าบ้านเพื่อนใหม่ๆนะ
เขาฟัน เขาฟัน วันนี้สมองถือหวยไว้
ถ้ำพญานาคครับ
พี่อย่าไปแกล้งพี่กินได้ไหมเนี่ยโอ้เนี่ย
เห็ดอะไร
มีฮอดไปฮอดยอดพวก
ใช่เห็ดคอนคาวเนี่ย
อีขึ้นเดียว
ตีมกินแบบนี้
พี่ไปทำหัวใจเมื่อกี้ปะ
เห็ดมันด้วยเนี่ย
มันเหรอจ๊ะ เนี่ย หอดยอดกินได้อาจารย์เนี่ย ได้นะ
เย็นหรือ เขาเอิญเห็ดหยัง
อันนี้ลิงกินนะครับ อันนี้ลูกมะค่าใช่ไหมครับ ลูกมะค่า ลิงกินครับนี่ กินแล้ววางไว้ด้วยนะ ธรรมชาติครับสวยงามมากครับที่บนเขา ธรรมชาติครับ
เปิดกล้องดิ ยังไงพี่เลือก นะกรอบพี่แกเป็นไง เห็นปะ
ช่องหินครับช่องลมช่องหินครับ
ช่องลูกหัวใจ
อันนี้ก็ลูก กระดูกเสือครับ เป็นสมุนไพรของลิงครับ พระอาจารย์ท่านบอก <laughs> กระดูกเสือ ก็มีรอยลิงกินด้วยครับ นี่แหละครับเต็มพื้นเลย ลิงกินทั้งนั้น
ข้าวข้าวบ่
ใช่ครับ แต่ขึ้นมาไม่เจอเขาหรอกครับเขาก็แค่ได้กลิ่นเขาก็หนีแล้ว อันนี้ก็เป็นพื้นที่ อีกพื้นที่นึงครับของพระอาจารย์ เอาไว้หลบภัย ปราศจากโควิดเลยนะครับ พื้นที่นี้ก็ยังไม่ถึงบนยอดนะครับตรงนี้
ที่ปลอดโควิดหลวงตา
ที่ปลอดโควิดครับตรงนี้ ก็เป็น ชั้นผา ที่ คือน้ำก็ฝนก็ลงมาไม่ได้แต่ก็สาดได้นิดหน่อยครับ เป็นที่พักพิงของพระอาจารย์ โอ้สวยงามเลยครับ แล้วไปข้างหลังนั้นขึ้นไปบนยอดหรือว่าไงครับอาจารย์ หรือว่า
มันต้องอ้อม
อ๋อต้องอ้อมอ๋อนี่แล้วก็ย้อนลงไปหน่อยนึงแล้วก็ขึ้น ที่เดิมอ๋อ ครับ เดี๋ยวเราชมเลยครับนี่ครับ ผาหินครับ
หอยทะเลสีมานี่หว่าเนี่ย หอยทะเลสีมานอน สีมาก่อไฟ
ครับ เราก็เดินทางกันต่อครับ
เงียบกิ๊บเลย ชั้นสูงสุด
อันนี้ก็เราก็จะขึ้นมาถึงชั้นสูงสุดแล้วครับ ขึ้นผามา เดินทางกันเรื่อยๆครับ นี่ก็มา บ่อพญานาคครับ เป็นบ่อน้ำของ สิงสาราสัตว์ครับ
บ่อน้ำธรรมชาติ
บ่อน้ำธรรมชาติ
พวกช่วงแล้งพวกสัตว์ต่างๆจะมากิน
นี่เราก็ได้ขึ้นมา จุดที่สูงสุดแล้วครับ บนยอดเขาปู่เลยครับ ยอดจริงๆครับเดี๋ยวจะพาไปชมกัน โอ้เหนื่อยครับ ไปชมกันเลยครับ อันนี้ก็ จุดบนยอดเขาปู่ที่พักของพระอาจารย์ ที่ท่านได้มา ภาวนา บำเพ็ญอยู่นี่ครับ นี่ครับจุดสูงสุดครับ เดี๋ยวดูว่างดงามแค่ไหนครับ อันนี้ก็ พระธาตุเจดีย์ อันนี้ก็เต็มไปด้วยพระนะครับ เป็นพันๆเลยครับ พระทั้งนั้นนะครับ หมื่นกว่าองค์นะครับ ไม่ใช่พันครับเป็นหมื่นกว่าองค์เลยนะครับ นี่คือยอดเขาปู่เราครับ นี่นะครับ พระครับ นี่ครับที่ได้เอาขึ้นมากันครั้งก่อน นี่เลยครับ วิวข้างบนนี้ สวยงามมากครับ
โอ้ต่ำมันยุ่งเลย
ชมวิวทัศน์เลยครับ ข้างล่าง โอ้โหสวยงามครับ
บ่เห็น ไอ้
สุดยอด
เขา
นี่หมู่บ้านวังไทรทองนะครับข้างล่างนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ หมู่บ้านวังไทรทอง ก็มันจะเบลอๆหน่อยนะครับ กล้องไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ นี่เลยครับ ก็ทางไปนู้นก็ไป ป่าไปน้ำตกสารนินไปน้ำตกบ่อหญ้าเข้า สวนป่าไปครับที่เห็นเป็นนู่นครับ ที่นู่นก็ผานกนางแอ่นครับที่นู่นเลยครับ ไล่ไปเลย สวยงามมากครับข้างบนนี้ อากาศดีลมเย็น ส่องเห็นนู่นเลยครับเขาบ้านมุงครับผมไม่อาจจะซูมให้ดูได้ เขาบ้านมุงจริงๆครับมองเห็นหมดเลยครับ เพราะว่ากล้องผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นี่ครับเขาบ้านมุง โอ้โห งดงามอลามตา ข้างล่างนี้ก็ ทำไร่ทำนาทำสวนกันครับ ช่วงตีนเขาครับตรงนี้
เฮ้ย ว่าไงเนี่ยถึงแล้วเว้ย
ข้างบนนี้ก็มีคลื่นนะครับไม่ต้องกลัว ว่าจะไม่มีคลื่นโทรศัพท์
เดี๋ยวกูจะเอา
พระที่อยากเห็นเลย
โอ้โห นี่นะครับ
ไง
สูงสุดนี่
สวย เห็นไหมที่พวกกูเอาขึ้นด้วยกันนะ
สุดยอด บ้านสะเปิบของน้ำคันวังไทรทอง อยู่นี่หมดครับ
พี่ทัศน์สวยพี่ทัศน์โอ้พี่ทัศน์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 อยากกลับบ้านได้ไหม พี่ทัศน์เลยพี่ทัศน์
นี่ครับของน้ำคัน ไล่มาก็วังไทรทอง
กลับบ้านกลับบ้านเลยวันนี้ไปรับ
นี่แหละครับ ก็จะ สังเกตได้ว่า จะ เห็น วัดวังไทรทองนะครับนี่เลยครับ นี่คือวัดวังไทรทองครับ ก็ขึ้นมาเที่ยวมาชมกันได้ครับ ที่อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ บ้านวังไทรทองเรานี่เองครับ อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ใครที่อยากมาก็ขึ้นมาได้ครับทางง่ายครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ